การเก็บภาษีหุ้นต่างประเทศของไทย เป็นประเด็นที่มีความซับซ้อน และส่งผลกระทบต่อนักลงทุนไทย ที่ลงทุนในต่างประเทศจากระบบปัจจุบันมีประเด็นหลักๆ ที่มักสร้างความรู้สึกต่างๆ ดังนี้ สำหรับนักลงทุนรายย่อยอาจรู้สึกว่าระบบมีความซับซ้อนเกินไปโดยเฉพาะเรื่องการคำนวณภาษีการรายงานรายได้จากการลงทุนต่างประเทศ และการขอเครดิตภาษีเพื่อป้องกันการเสียภาษีซ้ำซ้อน ซึ่งต้องเข้าใจหลักการของอนุสัญญาภาษีซ้อนที่ไทยทำกับแต่ละประเทศ นักลงทุนสถาบันอาจมองว่าภาระภาษีที่แตกต่างกันระหว่างการลงทุนในประเทศ และต่างประเทศ อาจส่งผลต่อการตัดสินใจลงทุน และอาจทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมในการแข่งขัน ในแง่การพัฒนาตลาดทุนมีความเห็นว่าระบบภาษีควรส่งเสริมการลงทุนที่หลากหลาย และเปิดโอกาส ให้นักลงทุนไทยสามารถกระจายความเสี่ยงไปยังตลาดต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามนี่เป็นประเด็นทางการเงินและภาษีที่ซับซ้อน หากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเสียภาษีจากการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีหรือที่ปรึกษาทางการเงินที่มีความชำนาญเฉพาะทางนี้โดยตรง